สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับผมเจษฎา พระการุณ ศิษยาภิบาลคริสตจักรแบปติสต์วัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว เรากำลังศึกษาเรื่องเกี่ยวกับความรอดและก็เรื่องเกี่ยวกับข้อพระคัมภีร์ต่างๆ ซึ่งเหมือนกับสนับสนุนว่าความรอดสามารถหลุดหายได้ ซึ่งผมได้พยายามอธิบาย แล้วก็เวลาจริงๆมันก็มีน้อยนะครับ แต่ก็อธิบายในประเด็นที่เป็นปัญหาจริงๆ เราสังเกตอย่างหนึ่งเวลาเขาเถียงกันเรื่องเกี่ยวกับความรอดหลุดหาย เขาจะมักจะพูดว่าโอเค เราเชื่อว่าความรอดหลุดหาย หรือความรอดจะอยู่เป็นนิจไหม ความรอดจะอยู่ตลอดไปไหม เขามักจะพูดว่าความรอด แต่ผมไม่เห็นมีใครที่พูดว่าเอ๊ะชีวิตนิรันดร์จะหลุดหายไหม ชีวิตนิรันดร์จะอยู่ตลอดไปไหม ชีวิตนิรันดร์จะต้องยึดถือหรือจะต้องอะไรไหมเขาใช้คำว่าความรอด ไม่มีใครใช้คำว่าชีวิตนิรันดร์พระเยซูตรัสว่าอะไรครับในหนังสือยอห์นบทที่6ข้อ47พระเยซูตรัสว่าเราบอกท่านทั้งหลายตามจริงคือพระองค์ไม่ได้โกหก เราบอกท่านทั้งหลายตามจริงว่าผู้ที่ เชื่อในเรา ก็มีชีวิตนิรันดร์ ผู้ที่เชื่อในเราก็มีชีวิตนิรันดร์และพระองค์ตรัสว่าพระองค์คืออาหารที่มาจากสวรรค์ พระองค์คือพระมาสีหาพระองค์คือปัสกา นะครับพระองค์คือปัสกาพระองค์คือลูกแกะตัวนั้นที่เขาฆ่า และเขาระลึกถึงว่าวันหนึ่งจะมีพระผู้ช่วยรอดเสด็จมา เวลาพระเยซูตรัสพระองค์มักจะตรัสเกี่ยวกับชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะมิได้พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์แต่คนไม่ค่อยใช้คำว่าชีวิตนิรันดร์มาถกเถียงกัน เอ๊ะชีวิตนิรันดร์จะหลุดหายไหม เอ๊ะเวลาเรามีชีวิตนิรันดร์แล้วเราต้องประพฤติดีไหมเพื่อจะไปสวรรค์ ก็ชีวิตนิรันดร์มันอยู่ในตัวแล้วภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า save เขาถามว่าเวลาคนหนึ่ง save จะ save forever ไหม เวลาคนหนึ่ง save จะ save forever เขาไม่ใช้คำว่า everlasting life เขาไม่ใช้คำว่าชีวิตนิรันดร์เวลาเรามีชีวิตนิรันดร์แล้วชีวิตนิรันดร์จะหลุดหายไหมเขาไม่ใช้เขาไม่เถียงกันเรื่องนี้ แต่จริงความรอด มันก็เลยดูเหมือนมันมีทางที่จะเถียงได้ แต่เวลาพูดถึงชีวิตนิรันดร์แล้วมันเถียงไม่ได้ ชีวิตนิรันดร์คือชีวิตนิรันดร์ เวลาเราเชื่อในพระเยซูเรามีชีวิตนิรันดร์ แล้วพระเยซูตรัสว่ามีชีวิตนิรันดร์เมื่อไหร่ในข้อนั้นเป็นประโยค present tense มีชีวิตนิรันดร์ทันที ทันทีที่เชื่อก็มีชีวิตนิรันดร์ โอเคเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นเราเป็นแบปติสต์เรารู้จักพระคำของพระเจ้า เรารู้จักความรอดของพระเจ้า โอเควันนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับหนังสือยากอบ โอเคหนังสือยากอบอย่าให้มีใครมาพูดอีกนะว่าโอ้ยพวกนี้สอนให้คนทำบาป พวกนี้สอนว่ารอดแล้วรอดเลย พวกนี้สอนว่ารอดแล้วรอดตลอดไปเป็นนิจแล้วก็ทำบาปได้ทำชั่วได้ก็ไปสวรรค์ มีคนพูดแบบนี้แล้วก็พูดไม่หยุดผมอธิบายไปแล้วเพราะฉะนั้นคุณอยากจะรู้ต้องกลับไปฟังเพราะมีคนว่าอาจารย์เปาโลแบบนี้ มีคนว่าอาจารย์เปาโลสอนให้คนทำบาปเพราะอาจารย์เปาโลสอนว่ารอดแล้วรอดตลอดไปเป็นนิจอาจารย์เปาโลสอนให้คนทำบาป เขาว่าอาจารย์เปาโลตลอดในหนังสือโรม บทที่3หนังสือโรมบทที่6อีกหลายหลายครั้งจนอาจารย์เปาโลมาพูดว่า พวกคุณจะถูกพระเจ้าลงโทษ คุณกำลังหมิ่นพระบุตรของพระเจ้า คุณกำลังหมิ่นการไถ่ของพระเจ้า ไม่ได้สอนให้คนทำบาป แต่ความจริงคือความจริงเรารอดได้ด้วยกางเขนของพระคริสต์และด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เราได้รับความรอดไม่ใช่โดยการประพฤติของใดๆของพวกเรา เราไม่มีส่วนสัก 1% ในเรื่องความรอดนั้น ความรอดมาจากกางเขนของพระคริสต์ 100% จนคนมากมายเขาไม่สนใจกางเขนเขาไม่เทศนากางเขนเขาเทศนาเรื่องอัศจรรย์ เขาเทศนาเรื่องต่างๆยกเว้นกางเขนของพระคริสต์เพราะเขาไม่สนใจเขาไม่ใส่ใจเขาไม่ต้องการความรอดเขาต้องการฝ่ายเนื้อหนังเท่านั้นเอง โอเควันนี้เราลองดูเรากลับมาดูเพราะฉะนั้นคนที่พูดอย่างนี้นะ ก็คือเคยพูดในสมัยของอาจารย์เปาโลแล้วสอนให้คนทำบาป อาจารย์เปาโลไม่ใช่ พระเจ้าจะตีสอน พระเจ้าจะปกครองเราแบบพ่อกับลูกเราทำผิดพระเจ้าจะลงโทษพระเจ้าจะตีสอนเราพระเจ้าจะดูแลเวลาเราเป็นคริสเตียนแท้เราเป็นลูกของพระเจ้าเราเกิดจากพระเจ้าไม่ได้เกิดจาก เชื่อในกางเขนครึ่งหนึ่ง หรือเชื่อในกางเขน 80% เชื่อในการทำดีของเราอีก 20% เชื่อในกางเขน 90% เชื่อในการถือรักษาอีก 10% อันนั้นไม่ได้ของจริง อันนั้นเป็นคำสอนที่ถูกแช่งสาป คำสอนใดๆก็แล้วแต่ที่พูดว่าเราจะรอดได้โดยที่เรา บวกการกระทำใดๆของเรา อันนั้นเป็นคำสอนที่ถูกแช่งสาป โอเค เพราะฉะนั้นความรอด มาจากพระคุณของพระเจ้า 100% โอเคนี่ผมเกริ่นไปเยอะเพราะฉะนั้นผมกลับมาดูโอเคเรามาดูที่ยากอบ ข้อปัญหายากอบบทที่2ข้อ14ยากอบบทที่2ข้อ14ก็มีคนถามว่าเอ๊ะตกลงยากอบซึ่งเป็นน้องฝ่าย เนื้อหนังของพระเยซูคริสต์ เขาเป็นน้องชายแต่คนละพ่อ ยากอบเป็นลูกโยเซฟพระเยซู เป็นพระบุตรของพระเจ้าเกิดจากมาเรีย ยากอบคนนี้กำลัง สอนแตกต่างจากอาจารย์เปาโลไหม ยากอบคนนี้กำลังสอนสิ่งที่แตกต่าง จากพวกอัครสาวกไหม ก็ไม่ใช่เพราะยากอบเป็นผู้ใหญ่ มีคนคิดว่าเขาเป็นศิษยาภิบาลที่คริสตจักรแม่ใหญ่ที่สุดคือคริสตจักรที่เยรูซาเล็มคริสตจักรนั้นมีอาจารย์เปโตรอยู่ แล้วก็มีพวกอัครสาวกอยู่ที่นั่นและยากอบ ดูเหมือนเขาเป็นศิษยาภิบาลที่คริสตจักรแม่เขามีความรู้เยอะ ยากอบเป็นคนเคยตัดสินเรื่องเกี่ยวกับความรอด โอเคคนต่างชาติก็ไม่ต้องให้ถือพระบัญญัติก็รอดได้ รอดได้ด้วยพระคุณพระความเชื่อยากอบพูดแบบนี้ ยากอบเห็นด้วยกับเปโตร ยากอบเห็นด้วยกับเปาโล ว่าเรารอดได้ไม่เกี่ยวกับการประพฤติใดๆไม่ต้องถือบัญญัติใดๆเรารอดได้โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ยากอบเคยเห็นด้วยแบบนี้แล้ววันนี้ยากอบเปลี่ยนใจเหรอ ยากอบเปลี่ยนความคิดเหรอ ยากอบกำลังสอนอะไรโอเคในบทที่2ยากอบบทที่2ข้อ14ยากอบบทที่2ข้อ14บอกพี่น้องของข้าพเจ้าแม้ผู้ใดจะว่าตนมีความเชื่อแต่ไม่มีการกระทำ จะได้ประโยชน์อะไรความเชื่อจะช่วยผู้นั้นให้รอดได้หรือ ยากอบกำลังพูดว่าถ้าผู้ใดมีความเชื่อแต่ไม่ได้จริงๆบอกว่าแต่ไม่มีการกระทำ no work หรือถ้าเราแปลได้ก็คือผมอยากจะแปลแบบนี้ แต่ไม่มีการแสดงออก มีความเชื่อแต่ไม่มีการแสดงออก บอกจะได้ประโยชน์อะไรความเชื่อแบบนั้นจะช่วยคนคนนั้นให้รอดได้หรือผมเห็นด้วยจริง เป็นความจริง แต่ไม่ใช่ประพฤติไม่ใช่เชื่อและประพฤติเพื่อจะรอด ยากอบกำลังพูดถึงความเชื่อที่ถูกต้องความเชื่อแท้คุณว่าถ้าคนคนหนึ่งมีความเชื่อแท้คือเชื่อที่ปากและเชื่อที่ใจ การแสดงจะออกมา แต่วันนี้มีคริสเตียนมากมายเขาเชื่อที่ปากไม่ได้เชื่อที่ใจ เชื่อที่ปากหมายถึงเชื่อว่าเราเป็นคนบาป เราจะตกนรกเพราะเหตุความบาปของเรา เราเชื่อพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมา ยอมสิ้นพระชนม์ไม้กางเขนเพื่อพวกเรา เราเชื่อว่าพระเยซูคือพระมาสีหาพระผู้ช่วยให้รอด เราเชื่อในพระองค์เราขอพระองค์ให้ช่วยเรา ที่ปากของเราและใจของเราเราเชื่อว่าพระองค์นั้นคือพระบุตรของพระเจ้าคือพระเจ้าคือพระมาสีหาคือพระผู้มาสิ้นพระชนม์ไม้กางเขนเพื่อเราเราเชื่อที่ปากด้วยที่ใจด้วย ยากอบพูดว่าถ้าใครก็แล้วแต่มีความเชื่อแบบนี้เขาจะมีการแสดงออกในความเชื่อเขาออกมา ความเชื่อที่แท้จริงมันจะแสดงออกมาเช่น เวลาเชื่อมีความเชื่อที่แท้จริงในพระเจ้าแล้ว ก็จะรู้สึกว่าโอ้โหเรากำลังพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ คุณเข้าใจไหมครับถ้าสมมติตรงนี้ อันนี้ เป็นทอง แล้วคุณเชื่อว่านี่เป็นทอง ปากคุณพูดโอ้ นี่เป็นทองคุณเชื่อว่านี่เป็นทองแต่คุณเอาทองก้อนเนี่ยที่มีค่ามหาศาลไปวางไว้ที่ข้างถนน แล้วคุณไม่ใส่ใจไม่แยแสมัน คำถามคือจริงๆคุณเชื่อนี่เป็นทองหรือเป็นก้อนหิน คุณเชื่อว่านี่เป็นทองจริงหรือทองปลอม แน่นอนถ้าเราเชื่อว่านี่เป็นทองและเป็นทองแท้เลยทำอะไรครับเราจะเอาทองนี้เก็บ ไว้อย่างดี ป้องกันมันอย่างดีเพราะมันมีค่าไม่ไปทิ้งขว้างมัน นั่นคือการแสดงออก เวลาเราเชื่อแท้เชื่อจริงการแสดงออกจะออกมา เพราะฉะนั้นมีหลายคนที่มีการแสดงออกมาแต่ยากอบกำลังพูดว่ามีความเชื่อของคนมากมายที่มีความเชื่อที่ปากของเขาแต่ใจเขาไม่ได้เชื่อเพราะเขาไม่มีการแสดงออกเลยคืออะไรคือชีวิตเขาตั้งแต่รับเชื่อพระเจ้าเหมือนเดิมคือหนึ่งเชื่อพระเจ้าแล้วเขาไม่ได้เคยมานมัสการพระเจ้า ชีวิตเขาเหมือนเดิมเขาดื่มเหล้าเหมือนเดิม เขาเที่ยวเตะเหมือนเดิมเขาสูบบุหรี่เหมือนเดิม เขาไปเที่ยวบาร์เหมือนเดิมเขาเที่ยวไนท์คลับเหมือนเดิม ชีวิตเดิมๆที่เขาเคยมีก็เหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่มีการแสดงออกว่าเขาได้พบผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดในชีวิตของเขา ยากอบก็เลยพูดว่าแบบนี้เขาไม่เรียกว่าความเชื่อแบบนี้เขาไม่เรียกว่าความเชื่อแท้ เพราะฉะนั้นคนที่มีความเชื่อแท้คือเวลาเราเชื่อแท้ <coughs> ผมไม่ได้หมายความว่าโอเคเชื่อแท้ เชื่อแท้แล้วหมายว่าต้องไปเดินอย่างนั้นนะต้องทำแสดงความดีออกมาในความเชื่อแท้ผมไม่ได้บอกงั้นคนที่มีความเชื่อแท้อาจารย์ยากอบพูดว่าคนที่มีความเชื่อในพระเจ้าแท้ ไม่ต้องทำอะไร มันจะแสดงออกมาเอง ชีวิตจะแสดงออกมาเองว่าเราพบสิ่งใหญ่ยิ่งสูงสุดในชีวิตของเราแล้วเราจะแสดงสิ่งนั้นออกมาเองนั่นคือความเชื่อแท้ เราถามว่า เรารอดตอนเราแสดงออกหรือว่าเรารอดตอนที่เราเชื่อ เรารอดตอนที่เราเชื่อ เวลาเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เราเชื่อว่าพระองค์คือพระผู้ช่วยรอดในชีวิตของเราและเราเชื่อในพระองค์เราได้รับความรอดทันที แต่คนที่มีความเชื่อแท้จริง คนที่รอดจริงๆรอดเดียวนั้นเวลาเชื่อจริงๆเขาจะแสดงออก เขาจะแสดงออกความเชื่อของเขาและนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลพยายามอาจารย์ยากอบพยายามจะอธิบาย ไม่ได้ขัดแย้งอะไรเลย เขากำลังอธิบายว่าเชื่อที่ปากและเชื่อที่ใจคืออะไร เชื่อที่ปากและเชื่อที่ใจคืออะไรคนมากมายเชื่อที่ปากไม่ได้เชื่อที่ใจ เยอะมาก มีคริสเตียนเยอะมากที่เชื่อที่ปากของเขาแต่ใจเขาไม่ได้เชื่อจริงๆ14พี่น้องของข้าพเจ้าแม้ผู้ใดจะว่าตนมีความเชื่อและไม่มีการแสดงออก การแสดงออกไม่ใช่การประพฤติทำความดีนะไม่มีใครทำความดีไปสวรรค์ได้คุณไม่ต้องมาช่วยตัวเองเพื่อจะไปสวรรค์ แต่คุณแสดงออกว่านี่เป็นทอง ก็เอาไปเก็บให้ดีๆนี่เป็นพระเจ้าก็เทิดทูนพระองค์ในการแสดงออก ไม่ใช่เป็นพระเจ้าแล้วมันไม่มานมัสการพระองค์นะ ผมไม่ได้พูดถึงคนที่เคยนมัสการแล้ววันหนึ่งหยุดนมัสการเพราะว่าอาจจะอกหักอาจจะ ภรรยาเสียชีวิตไปหรือสามีเสียชีวิตไปรู้สึกเศร้าโศกพระเจ้าทำไมไม่ช่วยแล้วน้อยใจแล้วไม่มาคนพวกนี้ถ้ารอดตั้งแต่ต้นเขารอดตลอดไปเป็นนิจไม่มีการหลุดหาย ถ้าความเชื่อเขาแท้แต่ต้นเขารอดตลอดไปเป็นนิจตั้งแต่เขารับเชื่อพระเจ้าในความเชื่อแท้เขาแสดงออกในความเชื่อนั้นเขารอดตลอดไปเป็นนิจ เขาไม่ได้รอดตอนที่เขาแสดงออกแต่เขารอดตอนที่เขาเชื่อ เวลาเชื่อแท้เขาจะแสดงออก โอเค ในข้อต่อมาเลยไหมเขาบอกว่าเนี่ยเช่นอะไร เขาพยายามจะอธิบายข้อ15ถ้า เขาอธิบายว่าถ้าพี่น้องชายหญิงคนใดกำลังเปลือยเปล่าและขาดแคลนอาหารประจำวันและมีคนใดในพวกท่านกล่าวว่าเชิญไปเป็นสุขเถิดขอให้อบอุ่นและอิ่มเถิดและไม่ได้ให้สิ่งจำเป็นต่อร่างกายเขาจะเป็นประโยชน์อะไร คือคุณแค่พูดแล้วคุณไม่ทำอะไร เป็นประโยชน์อะไร โอ้น่าสงสารเนาะ คุณมีเงินเต็มกระเป๋าอีกคนหนึ่งไม่มีน่าสงสารเห็นคนหนึ่งถูกรถชนโอ้น่าสงสารเนาะ ทำให้ประโยชน์อะไร17ความเชื่อก็เช่นเดียวกันถ้าปราศจากการแสดงออกความเชื่อมันตายตามลำพังแล้ว คือความเชื่อที่เชื่อพระเจ้าแล้วทุกอย่างเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงแห่งชีวิตใดๆความเชื่อที่ไม่มีการแสดงออกนั้นก็ตายโดยที่ลำพังตัวมันเองแล้ว แต่คงมีผู้ค้านว่าท่านมีความเชื่อและข้าพเจ้ามีการกระทำ เปาโลถามว่าจงแสดงความเชื่อ ที่ปราศจากการแสดงออกให้ข้าพเจ้าเห็น ช่วยแสดงหน่อยความเชื่อที่ไม่มีการแสดงออก แต่วันนี้เราเชื่อว่านี่เป็นพ่อเราแต่เราเรียกปู่ นี่เป็นพ่อเราแต่เราไม่เคยเข้าไปหา เราไม่เคยแสดงอะไรสิ่งแสดงออกแล้วเขาเป็นพ่อแล้วเราบอกเขาเป็นพ่อก็ไม่ใช่บอกว่าอะไรบอกจงแสดงความเชื่อของท่านที่ปราศจากการแสดงออกให้ข้าพเจ้าเห็นและข้าพเจ้าจะแสดงให้ท่านเห็นความเชื่อของข้าพเจ้าโดยการแสดงออกของข้าพเจ้า ความเชื่อแท้มันจะแสดงออก 100% คุณเชื่ออะไรก็แล้วแต่คุณจะแสดงออก คุณเชื่อว่าคุณได้บ้านใหม่คุณจะแสดงออกโอ้ดีใจได้บ้านใหม่แล้วไม่ได้บ้านใหม่โอ้ซื้อรถคันใหม่คุณอ๋อเราซื้อรถเบนซ์ใหม่เราซื้อรถคันใหม่โอ้ยอยากจะขับอยากจะขับคุณจะแสดงออกตื่นเต้นกับสิ่งที่คุณทำนั้น19ท่านเชื่อว่ามีพระเจ้าองค์เดียวนั้นก็ดีอยู่แล้วใช่คุณเชื่อว่ามีพระเจ้าองค์เดียวดีอยู่แล้ว แม้พวกปีศาจก็เชื่อเช่นกันและกลัวจนตัวสั่นยากอบบอกว่า ผีมันก็เชื่อ ผีมันเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าแต่รู้ไหมผีมันแสดงออก ใช่คุณเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าใช่ไหม อ่ะดีคุณรู้ว่าผีมันก็เชื่อแต่คุณรู้ว่าแม้แต่ผีมันยังแสดงออกมันตัวสั่น คือถ้าผีมันไม่ได้เชื่อพระเยซูเป็นพระเจ้ามันไม่ต้องตัวสั่น แม้ปีศาจก็เชื่อเช่นกัน และกลัวจนตัวสั่นเห็นไหมนี่ผีมันยังแสดงออกเลย ว่ามันเชื่อจริงๆว่าพระเยซูคือพระเจ้า มันมาคุกเข่าลงต่อพระเยซูอย่าทำร้ายข้าพเจ้าพระองค์คือพระบุตรของพระเจ้ามันรู้และมันกลัวจนตัวสั่นแล้วพระเยซูตรัสว่าออกไปจากเขามันออกทันที เพราะอะไรมันแสดงออก ในความเชื่อแท้ของมัน20โอคนไร้ค่าท่านอยากจะรู้หรือว่าความเชื่อที่ปราศจากการแสดงออกก็ตายแล้วคุณเข้าใจไหมความเชื่อที่ไม่มีการแสดงออกความเชื่อนั้นมันไม่จริงมันเป็นความเชื่อที่ไม่มีจริงมันความเชื่อที่ตาย แล้วก็ท่านอธิบายเกี่ยวกับอับราฮัม อับราฮัมแสดงออก ท่านพูดถึง เรื่องของราหาบผู้หญิงคนนี้เขาแสดงออก โอเคเราไม่มีเวลาเยอะ ดูข้อ26เลย สรุป ข้อ 26 อาจารย์ยากอบพูดบอกเพราะว่าร่างกายที่ปราศจากจิตวิญญาณนั้นตายแล้วฉันใด ความเชื่อที่ปราศจากการกระทำขอโทษความ การกระทำคือการแสดงออก no work ความตายฉันใดความเชื่อที่ปราศจากการแสดงออกก็ตายแล้วฉันนั้นเช่นเดียวกัน คืออะไร อาจารย์ยากอบพูดว่าร่างกายที่ปราศจากจิตวิญญาณมันตาย เวลาคนตายเห็นไหมครับเวลาจิตวิญญาณออกร่างกายเป็นไงมีร่างกายไม่มี ร่างกายอยู่ แต่เวลามันไม่มีวิญญาณ มีร่างกายไม่มีวิญญาณ มันตาย ร่างกายต้องมีวิญญาณมันจึงจะมีชีวิตร่างกายไม่มีวิญญาณร่างกายนั้นตาย เช่นเดียวกันความเชื่อ ถ้าคุณไม่ได้มีการแสดงออกมาเหมือนคนตาย หรือร่างกายที่ไม่มีวิญญาณเหมือนความเชื่อที่ไม่มีวิญญาณ เหมือนความเชื่อ ที่มันตาย มันไม่ใช่ความเชื่อจริงมันเป็นความเชื่อปลอม ปัญหาวันนี้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและก็ปวดหัวมากที่สุดของคนบางคนพวกบ้าบอ มีคริสตจักรหลายแห่ง ที่สระแก้ว เขาสอนว่าอะไร เขาสอนบ้าบอเกี่ยวกับความรอดเป็นนิจแล้วก็พูดว่าอะไรครับโอ้ยเรารอดแล้วพวกนี้ไม่ใช่แบปติสต์นะครับเดี๋ยวนี้มีกลุ่มคนที่อ้างความรอดเป็นนิจ เขาอ้างแบบนี้ ศิษยาภิบาลคนหนึ่งขึ้นไปเทศนา เขาบอกว่ารู้ไหม พวกเราเรารอดแล้วทำอะไรเราก็รอด เราสูบบุหรี่เรากินเหล้าเราก็รอด หลังจากเขาเทศนาเสร็จเขาลงมาเขาก็สูบบุหรี่ ศิษยาภิบาลสูบบุหรี่ พวกนั้นคือพวกไหน พวกนั้นคือพวกที่เชื่อปลอม พวกนั้นคือพวกที่ไม่ได้เชื่อจริงพระคำของพระเจ้าพูดว่ายุคสุดท้ายจะมีคน อาจารย์ยูดาส ได้พยากรณ์ไว้ ยุคสุดท้ายจะมีคน เอาพระคุณของพระเจ้าไปทำความชั่ว เขารอดจริงไหมเขาไม่รอดคนที่รอดจริงไม่ทำแบบนั้น คนที่เข้าใจเกี่ยวความรอดว่าเขาเป็นคนบาปและพระเยซูคริสต์มาตายบนไม้กางเขนเพื่อเขาจะไม่ทำแบบนั้น วันนี้คริสตจักรที่ทำแบบนั้นในกลุ่มของคนที่ทำแบบนั้นเราไม่เรียกคริสตจักรเรื่องที่อยู่ผีมารซาตาน เยอะมาก เขาสอนว่าทำอะไรก็ได้เราไม่ตกนรกแล้วทำเลยอยากจะทำอะไรทำเลย เราไม่มีวันตกนรกอีก และเขาเอาพระคุณของพระเจ้า ซึ่งเขาไม่เคยมี มาทำชั่ว คนเหล่านี้ตายเขาจะตกนรกเป็นนิจความเชื่อของเขาเป็นความเชื่อปลอม เขาแสวงหาพระคุณของเอาพระคุณของพระเจ้ามาปกปิดความบาปในชีวิตของเขา แล้วเขาไม่ได้เชื่อในพระคุณของพระเจ้าจริงๆคนที่เชื่อในพระคุณของพระเจ้าจริงๆคนที่เชื่อในความรอดที่แท้จริงของพระเจ้าไม่ทำแบบนั้นเราจะเข้าใจว่าโอ้โห เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ชีวิตจะเปลี่ยนแปลง พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะเข้ามาในชีวิตเราแล้วเราจะไม่ทำสิ่งโง่ๆแบบนั้น ที่ไปสอนคนว่ารอดแล้วคุณก็สบายทำบาปไปเลยทำอะไรก็ได้ เขาสอนอย่างนี้จริงๆวันนี้มีคริสตจักรแบบนี้เยอะมากพวกเขาไม่ได้เป็นแบปติสต์เขาสอนแบบนี้และอาจารย์ยูดาสสอนแล้วว่ายุคเอาเราเปิดดูยูดาสหน่อยนะยากอบใช่ไหมยากอบแล้วก็เปโตรเปโตรแล้วก็ยอน ใช่ไหม1เปโตร2เปโตรยอนยอนเสร็จแล้วก็มายูดาส ยอนแล้วก็ยูดาส โอเคเราดูยูดาสอาจารย์ยูดาสกำลังเขียนพระคัมภีร์ กำลังจะอธิบายพระคัมภีร์ในข้อ3ท่านที่รักเมื่อข้าพเจ้าภาคเพียรเขียนถึงท่านทั้งหลายในเรื่องเกี่ยวกับความรอดสำหรับคนทั่วไปนั้นคือความรอด ก็ความรอดเป็นง่ายๆ simple เป็นความรอดง่ายๆคือเชื่อในพระเยซูคริสต์ด้วยปากและด้วยใจของเราเราเป็นคนบาปเราจะตกนรกและพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงพลีพระชนของพระองค์บนไม้กางเขนเพื่อเราเราเชื่อและเรารอด และเราแสดงออก อัตโนมัติไม่ได้รอดตอนแสดงออกรอดตอนเชื่อแต่เชื่อแท้จะแสดงออกรอดแล้วไม่แสดงออก เหมือนร่างกายที่ไม่มีวิญญาณ โอเค ท่านที่รักทั้งหลายเมื่อข้าพเจ้าภาคเพียรเขียนถึงท่านทั้งหลายในเรื่องเกี่ยวกับความรอดสำหรับคนทั่วไปนั้นข้าพเจ้าเห็นว่าข้าพเจ้าจำเป็นต้องเขียนเตือนสติท่านให้ต่อสู้อย่าง จริงจังเพื่อความเชื่อซึ่งครั้งหนึ่งได้ทรงโปรดมอบไว้แก่วิสุทธิชนแล้ว อาจารย์ยูดาห์บอกว่าให้เรายุคสุดท้ายต่อสู้ เพื่อจะปกป้องความเชื่อซึ่งครั้งหนึ่ง พระเจ้าได้มอบให้กับพวกเราพวกวิสุทธิชนของพระเจ้าคือพวกลูกของพระเจ้าพวกคริสเตียนที่พระเจ้ามอบให้กับเราเพื่อให้เราปกป้องยุคสุดท้ายต้องปกป้อง ปกป้องอะไรปกป้องความเชื่อที่นำไปสู่ความรอด เพราะอะไรในข้อ4ยุคสุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้นข้อ4เพราะว่ามีบางคนได้เล็ดลอดเข้ามาอย่างไม่รู้ตัวซึ่งเป็นผู้ที่ถูกเล็งไว้ล่วงหน้ามานานแล้วว่าจะได้รับการพิพากษาลงโทษอย่างนี้เป็นคนอธรรม ได้บิดเบือนพระคุณของพระเจ้าของเราไปเป็นการกระทำความชั่วช้าลามกและได้ปฏิเสธพระเจ้า คือองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียวและพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วนี่คือยุคสุดท้าย อาจารย์ยูดาห์พูดว่ายุคสุดท้ายจะมีคนเล็ดลอดเข้ามา ในโลกในคริสตจักร อย่างไม่รู้ตัว ซึ่งเป็นผู้ที่ถูกเล็งไว้ล่วงหน้ามานานแล้วว่าเขาจะมา พวกเขาจะได้รับการพิพากษาลงโทษอย่างนี้พวกคนเหล่านี้เป็นคนชั่ว คนเหล่านี้เป็นคนชั่วที่ได้บิดเบือนพระคุณพระเจ้าของเรา บิดเบือน ความรอดที่บริสุทธิ์ ของพระเจ้า ความรอดที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแล้วไปทำอะไรบิดเบือนพระคุณของพระเจ้าของเราไปเป็นการกระทำความชั่วช้าลามกกำลังเกิดขึ้นวันนี้ รอดแล้วทำอะไรก็ได้ แล้วเขาทำให้ดูเลย เขากินเหล้าให้ดูศิษยาภิบาล สูบบุหรี่ให้ดู ไปเที่ยวอะไรก็ได้ไนท์คลับไปเที่ยวอาบอบนวด ทำอะไรก็ได้เรารอดแล้ว มันมาแล้วมันเกิดขึ้นจริงแล้วตามคำพยากรณ์ซึ่งพูดว่าพวกนี้จะมา แล้ววันนี้มา น่ากลัว พวกเขาไม่ใช่พวกเรา พวกเขาไม่ใช่พวกเรา พวกเราคือพวกที่รู้จักพระคุณของพระเจ้า เรารักกางเขน เราทำร้ายกางเขนไม่ได้ คนที่รอดโดยพระคุณของพระเจ้าและเข้าใจในความรอดเรารู้ว่า พระเยซูคริสต์เสียสละเพียงใดเพื่อพวกเราที่ไม้กางเขน แล้วถ้าพระองค์ทรงเสียสละมากมายเพื่อเราที่ไม้กางเขนแล้วเราทำลายชื่อเสียงของพระเจ้าอย่างนั้นไม่ได้ เราทำลายพระองค์ไม่ได้ แต่เราจะปกป้อง เรารู้ว่าเราไม่ตกนรกใช่เราทำอะไรเราไม่ตกนรกแต่เราจะปกป้อง เพราะเรารักพระองค์ หนังสือกาลาเทียผมพูดหลายครั้งในบทที่5ของกาลาเทียพูดชัดเจน ท่านทั้งหลายรอดโดยความเชื่อ แต่ท่านทำดีเพราะ รัก เรารอดเพราะเราเชื่อในพระบุตรของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ที่ไม้กางเขน แต่เราทำดีเพราะเรารักพระเจ้า ผมคงไม่ต้องเปิดไปอีกเปิดจน เปิดแล้วเปิดอีกเปิดแล้วเปิดอีกในหนังสือกาลาเทียที่พูด ในบทที่5นะบอกว่าแต่ความเชื่อต่างหากซึ่งกระทำกิจด้วยความรัก ทำดีเพราะรักรอด เพราะเชื่อ รอดมาจากพระเจ้า 100% ตัวเรา เศษเดนอย่างพวกเรา ไม่มีส่วนใดๆในความรอดของเราเอง นอกจากรับเอาพระคุณของพระเจ้า 100% ของพระเยซูคริสต์ นั่นคือสิ่งที่พระเยซูคริสต์เข้ามาในโลก และนั่นคือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำเพื่อพวกเรา เราไม่เกี่ยวแม้แต่ 1% ในความรอดนั้น เราเชื่อ เวลาเราเชื่อจริง เราแสดงออกอัตโนมัติ การแสดงออกอัตโนมัติ นั่นคือความรอด รอดเมื่อไหร่ไม่ใช่ต้องแสดงออกอัตโนมัติตลอดจนตายไม่ใช่ เรารอดทันทีที่เราเชื่อแท้ ตรงนั้นเรายังไม่ได้แสดงออกอะไรเรารอดแล้ว แต่ที่ถ้าเป็นเชื่อแท้จะแสดงออก ถ้าเชื่อแท้จะแสดงออก ถ้าเชื่อ แบบผีขอโทษผีปีศาจยังแสดงออกเลย แต่ถ้าเชื่อปลอมเหมือนเดิม ไม่มีการแสดงออก นั่นของปลอมอีกพวกหนึ่ง คือพวกแสดงออก คือเชื่อและต้องทำดีด้วยเพื่อจะไปสวรรค์อันนั้นพระเจ้าช่วยครึ่งหนึ่งตัวเองช่วยครึ่งหนึ่งอันนั้นเขาไม่รอด หนังสือกาลาเทียพูดชัดเจนคนพวกนี้ไม่รอด คนที่พระเจ้าครึ่งหนึ่งเราเองทำครึ่งหนึ่งพวกนี้ไม่ได้รับความรอดคนที่บวกพระคุณของพระเจ้าต้องเชื่อและรับบัพติศมาด้วยจึงจะรอดพวกนี้เป็นพวก ต้องเชื่อในพระเยซูและต้องทำบัพติศมาด้วยจึงจะรอดต้องเชื่อในพระเยซูและต้อง ทำความดีด้วยจึงจะรอดต้องเชื่อในพระเยซูและนั่นและนี่ ถ้ามีและ คือเราต้องทำเองและคือในส่วนที่หลังจากและคือเราทำเองอันนั้นเป็นคำสอนที่ถูกแช่งสาปในหนังสือกาลาเทีย รอดเพราะพระคุณเพราะความเชื่อ เขาเรียกว่า ผมไม่อยากจะใช้คำว่ารอดนะเขาเรียกว่าชีวิตนิรันดร์ สิ่งที่เป็นนิรันดร์อยู่ตลอด ถ้าสิ่งที่หลุดหายเราไม่เรียกว่านิรันดร์โอเควันนี้เกินเวลาไปอีก5 นาทีผมไม่เคยตรงเวลาสักที โอเคนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมเจษฎา พระการุณ ศิษยาภิบาลคริสตจักร แบปติสต์วัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ลาก่อนนะครับเจอกันอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ถ้าพระเจ้าให้มีชีวิตอยู่ โอเคขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ